ต๊ะ นารากรเปิดความจริงอีกด้านหลังคนดราม่าสี่พิธีกรข่าวรายการดังไม่มีใบผู้ประกาศ จากกระแสดราม่าที่มีชาวเน็ตตั้งคำถามถึงความเหมาะสมที่ให้คนดังในวงการบันเทิงอย่างวิลลี่แมคอินทอชแพรรี่ไพวัน เจนนี่ได้หมดท้าสดชื่นและเชียร์ฑิฆัมพรมานั่งแท่นผู้ประกาศข่าวรายการทุบโต๊ะข่าวเนื่องจากมองว่าทั้งสี่คนไม่มีใบผู้ประกาศจนถูกวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นโซเชียลแล้วล่าสุดทางด้านต๊ะ นารากรผู้ประกาศข่าวชื่อดังก็ได้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวหลังมีคนสอบถามถึงเรื่องผู้ประกาศข่าวที่ไม่มีใบผู้ประกาศกันมาเป็นจำนวนมากโดยระบุว่าเคลียร์ชัดๆดราม่าคนอ่านข่าวไม่มีใบผู้ประกาศมีคนถามหลังไมค์เยอะว่าเรามีความเห็นอย่างไรข้อเท็จจริงทุกวันนี้ยังมีการสอบใบผู้ประกาศจัดโดยคณะทำงานทดสอบเพื่อรับบัตรผู้ประกาศโดยกสทช.มีคณะกรรมการให้คะแนนซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการชุดนี้ทำงานอย่างต่อเนื่องมาหลายปีแล้วมีการทดสอบปีละสองครั้งใครอยากสอบให้ผ่านเพื่อรับบัตรผู้ประกาศต้องทำยังไงต้องสมัครเข้าอบรมหลักสูตรผู้ประกาศโดยมีหลักสูตรมีสามระดับผู้เข้าอบรมต้องผ่านทั้งสามระดับจึงสามารถสมัครเข้าทดสอบเพื่อรับบัตรผู้ประกาศได้ปัจจุบันกสทช.ไม่มีกฎเกณฑ์บังคับว่าคนอ่านข่าวทีวีต้องมีบัตรผู้ประกาศขึ้นอยู่กับแต่ละสถานีจะคัดเลือกคนมาอ่านข่าวกันเองถ้าสถานีโทรทัศน์เลือกคนอ่านข่าวที่ไม่มีบัตรผู้ประกาศมาอ่านข่าวหน้าจอแล้วคนดูควรจะทำยังไงความเห็นส่วนตัวถ้าชอบก็ดูไม่ชอบก็ปิดทีวีหรือเปลี่ยนไปดูช่องอื่นที่คัดเลือกคนอ่านข่าวที่มีคุณภาพมาอ่านข่าวให้เราฟังจบนะ งานนี้ก็เรียกได้ว่าทางด้านผู้ประกาศข่าวชื่อดังอย่างต๊ะ นารากรเนี่ยก็ได้ออกมาอธิบายการออกมาอ่านข่าวแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะงานนี้ก็ทำเอาได้ว่าชาวเน็ตเนี่ยเห็นต่างและเห็นด้วยกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะแน่นอนว่าเห็นต่างก็มีเห็นด้วยก็มีอย่างแน่นอนค่ะสาวใต้เมย์ยังบอกอีกด้วยว่าถ้าชอบก็ดูไม่ชอบก็เปลี่ยนไปนั่นเองค่ะแต่แน่นอนว่าขึ้นอยู่กับสถานีแต่ละสถานีว่าจะเอาผู้ประกาศข่าวมาอ่านอย่างไรขึ้นอยู่กับแต่ละสถานีนั่นเองค่ะถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์ก็จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ